สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาหารสมอง พื้นที่สำหรับคนที่อยากอัปเกรดตัวเองทุกด้าน ทั้งชีวิต การเงินและความคิด วันนี้เราจะมาชวนกันคิดในหัวข้อที่ฟังแล้วเจ็บจี๊ด หาเงินเก่ง แต่ทำไมยังไม่รวย คุณอาจเป็นคนที่ทำงานเก่ง เงินเดือนสูง ฟรีแลนซ์ที่รับงานแทบไม่ว่าง เจ้าของกิจการที่มีรายได้เข้าเรื่อยๆ แต่พอเช็คบัญชีสิ้นเดือนทีไร กลับต้องถามตัวเองว่า เงินหายไปไหนหมด ปัญหาไม่ได้อยู่ที่หาเงินไม่ได้ แต่อยู่ที่ 1. ไม่มีระบบจัดการเงิน หลายคนมีรายได้มาก แต่ใช้วิธีจัดการเงินเหมือนตอนมีรายได้น้อย ไม่มีการแบ่งสัดส่วนรายรับ รายจ่าย เงินออม เงินลงทุนทำให้เงินที่หามาไหลออกทันที ลองถามตัวเองว่า ทุกเดือนคุณมีแผนใช้เงินหรือเปล่า หรือใช้แบบมีเท่าไหร่ก็ใช้ไปก่อน เดี๋ยวปลายเดือนคอยว่ากัน 2. พฤติกรรมการใช้เงินโตตามรายได้ นี่เป็นกับดักยอดฮิตของคนหาเงินเก่ง ยิ่งมีรายได้เยอะ ยิ่งขยับไลฟ์สไตล์ขึ้น รถแพงขึ้น บ้านใหญ่ขึ้น กาแฟแก้วละ100กลายเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่มีใครรวยเพราะใช้เงิน คนรวยเกิดจากเก็บเงิน บวกทำให้เงินทำงานได้มากกว่าที่หาได้อย่างเดียว 3. ไม่มีเป้าหมายทางการเงิน เมื่อไม่มีเป้าหมายก็ไม่มีแรงจูงใจในการเก็บเงิน เงินก็เลยถูกใช้ไปกับของที่อยากได้มากกว่าสิ่งที่ควรมี สมองเราเก่งเรื่องหาเงิน แต่ขี้เกียจคิดเรื่องวางแผน จนสุดท้ายก็วนลูปเดิมทุกเดือน 4. เข้าใจผิดเรื่องความรวย หลายคนคิดว่ารวยเท่ากับมีรายได้สูง แต่จริงๆ แล้ว รวยคือมีอิสรภาพทางการเงิน คือการมีเงินพอใช้แบบไม่ต้องทำงานหนักไปตลอดชีวิต ซึ่งสิ่งนี้ไม่ได้มาพร้อมรายได้สูงเสมอไป แต่มาจากรู้จักใช้ รู้จักออม และรู้จักลงทุน แล้วจะแก้ยังไง 1. ตั้งงบประมาณรายเดือน เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการแบ่งเงินทุกครั้งที่รายได้เข้า เช่น 50%ค่าใช้จ่ายจำเป็น 30%เงินเก็บและลงทุน 20%เพื่อความสุขส่วนตัว 2. จดบันทึกรายจ่าย ลองทำดูแค่เดือนเดียว แล้วคุณจะรู้ว่าเงินคุณหายไปกับอะไร แค่รู้ก็เริ่มเปลี่ยนได้ 3. มีเป้าหมายการเงินชัดเจน เช่น อยากเกษียณตอนอายุ 50 อยากมีเงินก้อน 1 ล้านบาทใน 3 ปี เป้าหมายทำให้เราอดทนใช้เงินอย่างมีวินัย 4. ศึกษาเรื่องการลงทุน การฝากเงินไว้ในบัญชีไม่ใช่การลงทุน หาความรู้เรื่องกองทุน หุ้น อสังหา หรือธุรกิจที่ทำเงินให้คุณในระยะยาว เริ่มเล็กๆ แต่เริ่มเลย เงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะพอ คำถามที่หลายคนเผชิญ เงินเดือน 20,000 ไม่พอ อยากได้ 30,000 30,000 ก็ยังไม่พอ อยากได้สัก 50,000 พอได้ 50,000 แล้วก็ยังรู้สึกว่าขัดสนอยู่ดี หลายคนเข้าใจว่ารายได้มากขึ้นเท่ากับชีวิตดีขึ้น แต่น่าแปลกที่บางคนเงินเดือนสูงขึ้น แต่หนี้ก็สูงตาม เงินยังไม่พอใช้เหมือนเดิม เพราะอะไร ปัญหาอาจไม่ใช่เงินเดือนน้อย แต่คือใช้เงินโดยไม่มีแผน ไม่มีการวางแผนค่าใช้จ่าย ใช้จ่ายตามอารมณ์ มีเท่าไหร่ก็ใช้หมดเท่านั้น ไม่มีการกันเงินออมหรือเงินฉุกเฉิน ไลฟ์สไตล์โตตามรายได้ เงินเดือนเพิ่มซื้อของแบรนด์เนม เงินออกจองตั๋วเที่ยว เปลี่ยนมือถือ สุดท้ายยังไม่มีเงินเก็บเหมือนเดิม P ความจริงคือ เงินไม่เคยพอ ถ้าเราไม่รู้จักพอ และไม่มีเงินเดือนเท่าไหร่ที่พอสำหรับคนที่ไม่มีเป้าหมายทางการเงิน ขอก่อนจะหางานใหม่ ลองถามตัวเองด้วยคำถาม 3 ข้อนี้ 1. คุณรู้ไหมว่าเดือนหนึ่งต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะอยู่ได้ ลองเขียนรายการค่าใช้จ่ายให้หมด แล้วจะรู้ว่าพอของคุณคือเท่าไหร่กันแน่ 2. คุณมีเป้าหมายทางการเงินหรือยัง เงินเดือนจะพอหรือไม่พอขึ้นอยู่กับเป้าหมายชีวิต อยากมีบ้านไหม อยากเกษียณเมื่อไหร่ อยากมีเงินเก็บกี่บาทใน 5 ปีข้างหน้า 3. ถ้าได้เงินเดือนเพิ่มคุณจะจัดการมันยังไง แค่บอกว่าอยากได้มากขึ้นยังไม่พอ แต่คุณต้องรู้ว่าจะเอาเงินที่ได้เพิ่มไปทำอะไร ถ้ายังจัดการเงิน 20,000 ไม่ได้ ต่อให้ได้เงิน 60,000 ก็อาจจะไม่มีเหลือเหมือนเดิม วิธีคิดใหม่ที่อยากฝากไว้ เงินเดือนสูงไม่การันตีความมั่นคง เพราะความมั่นคงจริงๆ คือการจัดการเงินที่มีอยู่ให้ดี อย่าเพิ่งโทษงานหรือเงินเดือน ลองจัดการเงินที่คุณมีให้ดีก่อน แล้วค่อยขยับไปหาโอกาสใหม่ๆ ด้วยแผนที่ชัดเจน สรุปส่งท้าย เงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะพอ คำตอบไม่ใช่ตัวเลขเดียวกันสำหรับทุกคน แต่เริ่มต้นจากการเข้าใจชีวิตตัวเองก่อน แล้วใช้เงินอย่างมีเป้าหมายและวางแผน